เสี่ยมีฟอร์ดเอเวอเรสต์เข้าไหมให้ข่อยจักคันบ่
เม เอาแบบธรรมดาหรือเอาแบบตัวท็อปเลย
เอาแบบสี่คูณสี่อ่ะมีบ่
สี่คูณสี่ สี่คูณสี่เท่ากับแปดนะครับโอ้ยไม่ใช่สี่คูณสี่เท่ากับสิบหก <laughs> มาเข้ามาใหม่เลยครับ Ford Everest สี่คูณสี่ โฟร์ wheel drive นะครับผมโคตรสวยเลย ไมล์น้อยๆแค่ สามหมื่น โล ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์ยังรอแม็กครับแม็กของ Ford ยางครับยางอะไรเนี่ยเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะยางใหม่นะครับจัดให้นี่บันไดข้างก็มีประตูเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับผมดูภายในนี่เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start เกียร์ four ปรับได้เกียร์ออโต้ปรับได้มีซันรูฟด้วยนะมีซันรูฟด้วยนะเปิดยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เล่นเป็นมาเนาะเสี่ยยะอยากได้อยู่ได้รถยังสวยเลยนี่กุญแจรีโมทนะครับผม เปิดซันรูฟ นี่ เปิดหลังคา มาต้องสตาร์ทรถก่อนไหม ใครรู้ นะ
ใส่บ่เป็นเจ้าก็มากอยากสิเปิด
เอาเราก็อยากรู้เราอยากลองเนาะ นี่ฮะกดแล้วก็เด้งไปแล้วฮะ โอ้โหหลังคา นี่สองตอนสามตอนถูกตัวเปิดยาวไปอีกก็ได้นะครับเก็บก่อน อ่า เก็บก่อนเก็บก่อน มาอีกอันนี้เก็บยังไง โอ้ โอ้ยเล่นยากเว้ยพี่น้อง นะครับ อ๋อนี่บานพับโอ้นี่มันปรับตรงนี้เอา ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของอยากเรียนเป็นกะ ซื้อไปลองเบิ่งเด้อนะเอา โอ้นี่กดเข่ากดออกอ่ะเดี๋ยวเสี่ยยะเก็บให้เรียบร้อยก่อน อ่านี่เกียร์อยู่นี่นะเกียร์ฟงเกียร์โฟ ระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคันนะครับสวยงาม Ford Everest นะครับผมจัดไป เริ่มต้นฟรีดาว ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านนะครับพี่น้องครับที่ภายนงภายในยังสวย นะผู้ใดหาอยู่นะครับมาร่องขับร่องขี่เบิงก่อนอยากร่องขับบอ
อยาก
อยากเบิงรถบอ
อยาก
มาหากันเมืองพี่ครับบิ๊กสระแก้วดีที่สุดสระแก้วนะครับผมนะถ้าอยู่ไกลบอสะดวกมาเฮามีบริการทำสัญญาฮอดหน้าบ้านฟรีเรื่องอนุมัติส่งรถฮอดบ้านฟรีโอ้โหพับไฟฟ้าด้วยยังสวยโอ้ออปชั่นมันหลายอีหลีรถฟอร์ดเนี่ยเป็นรถที่ออปชั่นเยอะจริงๆเอามาดูห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องมั่ง นี่เครื่องเดิมๆครับ มีโช้คให้นะครับ ไม่ต้องเปลืองแรงยกนะครับ สวยงามเลย หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมด สติกเกอร์มอกอยูครบครับพี่น้อง จัดไปเครดิตดีฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้อีกแล้วนะครับผมค่างวด หนึ่งหมื่น บาท เป็นกำลังใจเสี่ยยะง่ายๆพิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด เสี่ยยะใจดีเสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะขวัญใจคนจน
เสี่ยใจดีเสี่ยจัดให้เสี่ยขวัญใจคนจน
สวัสดีครับ